คนนี้จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณอยู่ในวงการบันเทิง คุณจะคุ้นชื่อของ เขาดี ผมจะไม่ใช่คำว่าเธอนะครับ แต่ต้องบอกว่าเธอคนนี้โด่งดังมากๆในแวดวงของสาวๆ โดยเฉพาะสาวหล่อนะ เธอคนนี้เคยเป็นผู้หญิงมาก่อนที่ข้ามเพศมาเป็นผู้ชาย ซึ่งก็เคยมารายการของเราแล้วด้วยนะครับ แล้ววันนี้อยากจะรู้นะครับว่าเขามาแล้วมาด้วยจุดประสงค์ที่ดีมาก เขาเป็นใครไปพบกันหน่อยดีกว่าครับ กับผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าชินครับ อย่างที่พี่มีเคบอกต้นรายการนะครับ ว่าผมกับชินนี่เคยร่วมงานกันแต่ไม่เคยรู้เลย ว่าชินเนี่ยสมัยก่อนนี่เคยเป็นผู้หญิง
ครับผมต้องเรียกว่าสมัยสาวๆ
ซึ่ง เหรอ
ใช่ครับ
แต่เสียงคุณตอนเนี้ย แมนกว่าช่างกล้องผมอีกนะครับ หนวดยาวกว่าช่างกล้องอีกนะครับ
นี่พยายามถากมันหลายรอบมากเลยครับ
เหรอ
ใช่ครับ ดูหน้าพี่ทันหน้าแบบว่าเฮ้ยมึงใครวะ
ใช้เวลา
ไม่กำลังงงว่าเคยเป็นผู้หญิงมาก่อนจริงเหรอ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนี่ไงมีรูป
เหรอ ไหน โอ้โหกว่าจุดนั้นมาถึงจุดนี้ได้ชิน กี่ปีเนี่ยผ่านความลำบากในการแปลงตัวเองขนาดไหนฮะ
อ่า ถ้าศึกษาประมาณ5ปีแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของผมเนี่ยอีก2เดือนผมครบ2ปีครับ ผมเปลี่ยนเร็วมาก
คุณเก่งมากเลย คุณอึดมากด้วย แน่นอนมันต้องอันดับหนึ่งสุขภาพจิตต้องแข็งแรงมากนี่คือสิ่งที่คุณอยากได้
คือต้องสู้กับสังคมเยอะมากครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
สิ่งที่ยากที่สุดของการเป็นชินณวันนี้คืออะไรครับ
เอาชนะตัวเองครับ
ทุกเรื่อง
ทุกเรื่องครับ
และตอนนี้คิดว่าตัวเองทำได้ดีขนาดไหนแล้ว
ระดับหนึ่งครับแต่ว่าสิ่งที่มันยังไม่ได้ดีมากก็คือว่า เรื่องเสียงเนี่ยสุดยอดแล้วสำหรับคนที่ข้ามเพศมาเหมือนผม
อืม
นะครับเพราะว่ามันจะไม่เหมือนกระเทยหรือว่าหญิงข้ามเพศที่เขาบีบเสียงได้แต่ว่าพวกเราเนี่ยพอเราเสียงแตกเนี่ยเราต้องเริ่มฝึกกอไก่ฮอนกฮูกใหม่เพื่อให้เสียงมันออกเหมือนที่พี่พีเคพากย์
อืม
ช่วงนั้นผมอยากเป็นนักพากย์มากพากย์การ์ตูนผมชอบมากเสียงแบบเสียงผมได้แต่พอเนี้ยทุกวันเนี้ยพอมันเปลี่ยนมาอย่างเงี้ย
อืม
ผมต้องมาร้องเพลงตอนเช้าเนี่ยผมจะต้องตื่นมาประมาณตี 4เพื่อจะวอร์มให้ตัวเอง ร้อนที่สุด
อ๋อ เอมี่มาผมรู้คุณยกมืออยู่ได้มา
อะไร ไม่ได้ยกมือเดี๋ยวก็
คุณอยากจะมาดูใช่ไหมว่าเชิญชินตรงกลางเอมี่มาไม่ได้ชินอยู่ตรงกลางนี้
สวัสดีค่ะ
อ่ะคุณอยากมาดูใช่ไหม
อันนี้เราเคยกอดกันแล้ว
อันนี้ อุ้ยเราเคยกอดกันเลย อันว่าอายเบาดีๆเด้อคอยสิถือดา
<laughs>
อัน
<laughs>
แต่ว่าเสียงเขาแมนมากเลยอ่ะ
ครับผมครับผม
ใช่ชินตอนนี้ถือว่าเป็นผู้ชาย100%หรือยัง
ถ้าในนามของที่สังคมมองผมเนี่ยคิดว่า 100%แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในนามการผ่าตัดเนี่ยยังไม่ครบครับเพราะว่า
อืม
ปลายปีนี้ผมจะผ่ามดลูกออกแล้วก็
ฮะ
เย็บปิดมดลูกครับ
ตอนนี้พี่มีอะไรบ้างคะในตัวของพี่นอกจากเสียงที่เป็นผู้ชาย แล้วมีอะไรอีกที่เป็นผู้ชาย
พี่ อ๋อคือทุกอย่างครับยกเว้นที่เราเวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยเรายังนั่งเหมือนผู้หญิงอยู่
อ๋อ คือเวลาเข้าห้องน้ำยังต้องนั่งเหมือนผู้หญิง
คือต้องบอกนะ ผมต้องบอกอันนี้เพราะว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ผ่านกระบวนการทางแพทย์นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราจะไปทำเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยตาม เน็ตไอดอลบางคนหรือว่าไปดูตามอินเทอร์เน็ตแล้วก็ไปซื้อยามาทานเอง
ค่ะ
อืม
แล้วมันมีผลเยอะมากครับ
แล้วอันเนี้ยค่ะหนวดเคราอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นผู้ชาย
มาจากกรรมพันธุ์ครับ
อ๋อมาจากกรรมพันธุ์
ก็คือกรรมพันธุ์ที่บ้านมีอะไรอย่างเช่นหัวล้านมีขนมีอะไรหรือว่าดำขาวเนี่ยมันมาจากกรรมพันธุ์ที่ผู้ชายเจนนั้นที่มีครับ
อืม
ที่รับฮอร์โมนไป
วันนี้ชินมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ด้วยเพลงนี้ชื่อว่า
ครับผมครับผม จะเอาไหมครับ
เป็นเพลงที่สื่อถึงอะไรครับ
เป็นเพลงที่สื่อว่าไม่ว่าจะเพศไหนเนี่ยที่เขามีความรักไม่ว่าจะ สมหวังหรือผิดหวังเนี่ยคือผมเนี่ยเป็นตัวแปรในการร้องเพลงนี้ก็คือว่าผมเนี่ยเป็นเพศที่ไม่ใช่เพศผู้ชายมาตั้งแต่กำเนิดแต่ผมมีความรักดีๆให้
อื
อ๋
คือทุก
ม
อ
คนบนโลกนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศที่จะมาบอกได้ว่าเราจะรักกันด้วยเพศอะไร
ครับ
แต่เราสามารถรักกันได้ด้วยความรู้สึกที่เรามีต่อกันครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไรก็แล้วแต่หญิงหญิงชายชายชายหญิงสุดท้ายแล้วเราก็มีความรักที่ดีให้กันได้
ใช่ครับใช่ครับ ถ้าเรามีความรู้สึกถ้าเราชอบมันเป็นรสนิยมที่อยู่ข้างใน
ครับ
เราไม่ต้องระบุเลยว่าคุณจะต้องเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเท่านั้นครับผม
เคยเจอเขาค่ะท่านผู้ชมแต่ไม่คิดว่าเขาร้องเพลงได้
ครับ
ร้องเพลงดีด้วย
ไม่เคยคิดว่าเขาเป็นนักร้องมาก่อนด้วย
อ่ะถ้าอย่างนั้น
ครับผม
วอร์มเสียงแล้วใช่ไหมตั้งแต่ตี
บอมแล้วครับ
4เพื่อคุยเช้าโชว์นะ
ครับผมครับผม
พบกับเพลงนี้ของชินครับ
ครับผมครับ ก็ สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคุยเช้าโชว์ด้วยนะครับ เคยผ่านชีวิตเรื่องราวที่ทำให้เราต้องเจ็บช้ำและเสียใจ วันคืนผ่านได้พบเจอเธอคนดีที่ทำให้ตัวฉัน มีความหมาย คงเป็นอะไรที่เรียกว่าความรัก พาเรามาพบกันได้ เธอเป็นคนเดียวที่ยอมเปิดใจรับฉัน มีสนว่าใครคนอื่นจะว่าไง อยากจะเป็นคนที่คอยดูแลเธอจากนี้ไปจะไม่ยอมให้ใครรังแกเธอจะเอาไหมตราบที่ฉันยังมีลมหายใจฉันสัญญากับเธอได้ว่าจะทำดีไม่แพ้ชายคนไหน ขอแค่ได้รักเธอ ก็ไม่ อยากให้รู้พอที่ยังให้เธอรัก และต้องการ ก็แค่อยากให้รู้ว่ายังมีดีเพียงพอให้เธอรักและฝากความหวัง คงเป็นอะไรที่เรียกว่าความรัก พาเรามาพบ กันได้ เธอเป็นคนเดียวที่ยอมเปิดใจรับฉัน มีสนว่าใครคนอื่นจะว่าไง อยากจะเป็นคนที่คอยดูแลเธอจากนี้ไปจะไม่ยอมให้ใครรังแกเธอจะเอาไหมตราบที่ฉันยังมีลมหายใจฉันสัญญากับเธอได้ว่าจะทำดีไม่แพ้ชายคนไหน ขอแค่ได้รักเธอ ฝากบทเพลงไว้ด้วยนะครับ คงเป็นอะไรที่เรียกว่าความรัก พาเรามาพบกันได้ เธอเป็นคนเดียวที่ยอมเปิดใจรับฉัน มีสนว่าใครคนอื่นจะว่าไง อยากจะเป็นคนที่คอยดูแลเธอจากนี้ไปจะไม่ยอมให้ใครรังแกเธอจะเอาไหมตราบที่ฉันยังมีลมหายใจฉันสัญญากับเธอได้ว่าจะทำดีไม่แพ้ชายคนไหน อยากจะเป็นคนที่คอยดูแลเธอจากนี้ไปจะไม่ยอมให้ใครรังแกเธอจะเอาไหมตราบที่ฉันยังมีลมหายใจฉันสัญญากับเธอได้ว่าจะทำดีกับเธอไม่แพ้ ผู้ชายคนไหนเลย ครับผม
ขอบคุณมากเลยชินนะครับดุกดักครับเชิญครับมาตรงนี้เลยนะฮะมาต้องถึงเวลา say goodbye กันแล้วนะครับต้องบอกทุกคนที่ดูผ่านทาง Facebook Live อยู่ตอนนี้ตรงลาดประสงค์ประตูน้ำติดเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ากำลังเดินทางอยู่ก็ขอให้มีความสุขในการทำงานในวันแรกของเดือนสิงหาคมกันแล้วกันวันนี้ขอบคุณมากนะครับดุกดักขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณชินครับ และขอบคุณเอมมี่อมรวรรณด้วยนะ
เป็นกำลังใจ ยังอยู่กับหนูต่อไปแบบนี้เรื่อยๆค่ะ เรื่อยๆ
คุยกับทีมงานเองกันละกันนะครับธัญญาไปเราลากันดีกว่า
โอเคค่ะกลับมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยเช้าโชว์